อิงภูเมาท์เทนวิวเขาใหญ่ คอนเซปต์ก็คือเป็นเหมือนแบบ Family Take Care ประมาณนั้น
ถูกต้องสโลแกนของเราคือดูแลดุจญาติมิตรใกล้ชิดธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
คล้ายธนาคารเนาะ
เนาะเหมือนกันคล้ายๆยังไงก็ไม่รู้ให้มันเป็นแปลกๆ
จุดชมวิวข้างบนเนี่ยครับถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่แห่งหนึ่งเลยนะ
ค่ะ
ขึ้นไปข้างบนก็จะเห็นวิวภูเขาพาโนรามาเลยครับ
ฟิล์มรับด้วยนะ ได้ยัง ยังไม่ถึงอีกเหรอ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเที่ยวกันป่ะรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปหลงรักเมืองไทยกันมากขึ้นนะคะ แล้ววันนี้ปิงปองก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่นี่เลยค่ะ อิงภูเมาท์เทนวิวเขาใหญ่ และตอนนี้ดิฉันก็ยืนอยู่ข้างหนุ่มหล่อและรวยมากเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของอิงภูเมาท์เทนวิวค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องปิงปองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ต้องบอกว่าพี่ก็ไม่คิดนะว่าปองจะเล่นใหญ่ขนาดนี้พอ 5 4 3 2เขินเลยเหรอคะอ่ะให้พี่โต้ง
<laughs> เล่นซะเขิน โอ้โห หล่อแล้วรวยมาก
เดี๋ยวหล่อแล้วรวยมากให้พี่โต้งแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ผมภูชิตภูริปานิกนะครับโต้งนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นเจ้าของอิงภูเมาน์เทนวิวที่เขาใหญ่นะครับ
มากลายเป็นอิงภูเมาท์เทนวิวได้ยังไงคะ
คือต้องเล่าอย่างนี้นะครับว่าจริงๆเมื่อก่อนที่นี่เนี่ยเป็นบ้านพักตากอากาศส่วนตัวโดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวเนี่ยน้องปิงปองต้องมานะอากาศประมาณ 12-13 องศานะคราวนี้เพื่อนก็เลยยุกันว่าทำรีสอร์ทเถอะ ก็เลยโดนป้ายยา
ค่ะ
<laughs> หลังจากนั้นมาก็เคลิ้มกันมาตลอด2 เดือนกว่าๆแล้วที่เปิดมา
คอนเซปต์ก็คือเป็นเหมือนแบบ Family Take Care ประมาณนั้น
ถูกต้องสโลแกนของเราคือดูแลดุจญาติมิตรใกล้ชิดธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
คล้ายธนาคารเนาะ
เนาะเหมือนกันคล้ายๆยังไงก็ไม่รู้ให้มันเป็นแปลกๆนะ แต่ว่าตอนนี้นะคะพี่ต้องพูดมาขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมปิงปองอยากจะแบบเข้าไปดูห้องข้างในแล้ว เพราะว่าแต่ละห้องแต่ละ type เนี่ยเขาก็จะมี signature ที่ไม่เหมือนกันถูกไหมคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไปเล
ครับเชิญครับ
ยไปค่ะพี่โต้งเชิญค่ะ จริงๆการตกแต่งของเราก็เป็นแบบสไตล์ประมาณไหนคะ
เป็น tropical นี่แหละครับผสมผสานกันหลายๆอย่างใช่ที่นี่จุดเด่นก็คือลูกค้าจะค่อนข้างชอบกับการที่มาแล้วดูร่มรื่นมากเพราะเป็นไม้ที่พันไม้หายากและต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลย
Tropical ค่ะ พี่โต้งพอจะเจาะลึกได้ไหมคะ
เอาเข้าจริงขึ้นมาเนี่ยผมว่าเดี๋ยวคุยกับผู้สันทัดกรณีทางด้านนี้โดยตรงดีกว่า
โอ้มีผู้สันทัดเลยเหรอคะ
<laughs> คือจริงๆผมไม่ได้ปลูกเป็นคนดูแลนะ 30 กว่าปีที่ผ่านมาคุณพ่อเป็นคนปลูกทั้งหมดเลยเดี๋ยวคุยกับคุณพ่อน่าจะได้
ค่ะ ค่ะ โอเค
ข้อมูลที่ดีกว่านี้เนาะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปหาคุณพ่อกัน
เดี๋ยวไป คุยกับคุณพ่อกัน
นะคะไป
ครับเชิญครับ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้เราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านพันไม้ดูเป็นทางการมากเลยอยู่กับคุณพ่อแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี่ครับ
นี ปิงปองเห็นมีต้นไม้ใหญ่เยอะมาก อย่างต้นแบบที่เราเห็นแบบเป็นต้นตรงกลางเลยที่เราเป็นเหมือนทำเป็นจุดชมวิวอย่างเงี้ยค่ะนี่คือต้นอะไรคะ
ต้นใหญ่ต้นที่ บ้านต้นไม้ดีต้นประดู่แดงนะครับประดู่แดงนี่จะออกดอกเดือนมกราแดงหมดทั้งต้นเลยครับเรามีไม้ประจำจังหวัดหลายต้นนะครับไม้ลำดวนของจังหวัดศรีสะเกษนะครับต้นริมรั้วต้นปีบต้นใหญ่นี่กาสลองนี่ของจังหวัดปราจีนบุรีครับ
นี่คุณพ่อไปเอามาทั่วประเทศเลยเหรอคะ
เพิ่มเติมนิดนึงว่าคุณพ่อพอดีรับราชการแล้วก็
ค่ะ
อยู่หลายจังหวัด
เดินทางไปทั่วประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเก็บพันไม้แปลกๆเอามาปลูก
อ๋อ ที่อื่นคนอื่นบ้านอื่นเก็บของฝากนะคะเก็บของฝากเป็นขนมอะไรอย่างงี้บ้านนี้เก็บต้นไม้กลับบ้าน
ใช่ ต้นไม้กลับบ้าน
ครับ
เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมดูผ่านหน้าจอมันสัมผัสความแบบกลิ่นของต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คุณผู้ชมต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองที่นี่นะคะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องสวยๆกันต่อก่อนดีกว่าไปดูกันค่ะ ภาพรวมของทางรีสอร์ทเรามี3 room type มีอะไรบ้างคะ
ก็เริ่มจาก room type แรกเลยเนี่ยนะครับที่จะพาเขาไปชมข้างในเนี่ยจะเป็นบ้านต้นไม้
ค่ะ
นะฮะจะเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะเป็นแนวแบบแฝงอยู่กับธรรมชาติอ่ะชีวิตติดธรรมชาติเหมือนสโลแกนของรีสอร์ทเลย
ค่ะ เอ้ยอันนี้ก็คือจะแบบ feel แบบเหมือนสไตล์บ้านสวนนะเราก็เป็นแบบดีไซน์คอนเซปต์กระท่อมปลายนาแต่ว่าอยู่บนบ้านเป็นแบบบ้านอิงไพร
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่
หนูถามความพิเศษหน่อยเลยแล้วกัน
มันก็จะเป็นบ้านที่ค่อนข้างจะมีความเป็นส่วนตัวเนาะนะครับอยู่แนบชิดกับธรรมชาติมีต้นไม้ใหญ่นะครับแล้วก็คือคอนเซปต์ที่นี่คือเนื่องจากว่ามันชื่ออิงภูเมาท์เทนวิวเนาะเพราะงั้นวิวภูเขาทุกจุดนะที่เป็นที่พักของที่นี่จะต้องมองเห็นเขาเพราะงั้นเนี่ยมองไปเวลาเราเปิดตอนเช้าเนี่ยนะครับตรงฝั่งหัวนอนเนี่ยน้องปิงปองทางนี้ครับ
ค่ะ อ๋อหนูก็มองไปฝั่งนู้นว่าเอ๊ะเราเห็นเขาไหมอ๋อเปิดไป
หัวนอน เวลาเราเปิดปั๊บเราก็จะเห็นภูเขาทางด้านนี้เลย
ขออนุญาตถามหน่อยละกันเรื่องราคาว่าถ้ามาพักวันธรรมดาเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยก็อยู่ที่ 1,200 บาทต่อ 2 ท่านพร้อมอาหารเช้านะฮะแต่ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือเป็นนักขัตฤกษ์ขึ้นมาก็
อืม อ่า
1,500 บาท
อืม
อันนี้ราคานี้คือเป็นราคาช่วงนี้เลย
อันนี้ก็คือเป็นวิวไอ้จุดชมวิวที่อาจารย์บอก
ใช่
นี่คุณผู้ชม เราจะได้เห็นแบบนี้เลยค่ะก็คือสามารถขึ้นไปนั่งทำงานนั่งเล่น drinking hang out ได้เลยคุณผู้ชมคะนี่แค่
ครับ
type แรกปิงปองก็อยากมาอยู่สัก1 เดือนแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปดู type ต่อไปกันก่อนรับประกันว่าว้าวแน่นอนไปเลยค่ะ คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้เราก็อยู่บ้านหลังที่ชื่อว่านอร์ดิกใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นนอร์ดิกเป็นบ้านแฝดคือหลังนี้เนี่ยไว้รองรับสำหรับลูกค้าที่เป็นครอบครัวใหญ่จุได้ตั้งแต่2 ถึง 6 ท่านนะฮะต่อ1ปีกันนะครับก็จะมี connecting room ด้วยในกรณีที่ว่าถ้าเกิดน้องปิงปองเป็นครอบครัวใหญ่หรือว่าต้องการจะพาเพื่อนมาปาร์ตี้และ
มาแบบ hang out
hang out หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็รับได้ถึง 12 ท่านเต็มที่ตรงที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เป็นห้องรับแขกตรงนี้เราก็สามารถที่จะเปิดประตูฝั่งนี้เพื่อทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็จอยกันได้2ห้องได้เลยจะเป็น2ห้องนอน1ห้องรับแขก1 ห้องน้ำแล้วก็มีดาดฟ้าส่วนตัว
ก็ ค่ะ อ๋อมีดาดฟ้า
มีดาดฟ้าส่วนตัวชมดาวข้างบนได้เลย
โอ้ยแต่อันนี้มันสวยมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
มีแบบอาจารย์เดินเดินป่าบ้างไหมคะ
เดินฮะข้างบนเนี่ยก็จะมีเป็นหน้าผาแล้วก็จะมีเป็นบ่อน้ำใหญ่อยู่ข้างบน
ชาวบ้านเขาก็เดินขึ้นไปเก็บของป่าไปอะไรกัน
ใช่เก็บของป่ากันเยอะเก็บเห็ดเก็บอะไรมีเห็ดโคนนะเห็ดโคนที่บอกว่าเป็นนางพญาเห็ดเนี่ยที่เนี่ยมี
นี่ก็เป็นดาดฟ้าเป็นวิวสวยๆ ถ้ามาตอนเย็นๆนะบรรยากาศดีมากเนาะแต่ว่าท้ายต่อไปเป็น signature ของที่นี่นั่นก็คือบ้านโดมค่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
ครับ
ค่ะเชิญนั่งค่ะ
เชิญครับ
เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันหน่อยดีกว่าว่าสวยขนาดนี้ถ้าคุณผู้ชมมาพักเนี่ยค่ะพักได้กี่ท่านราคาเท่าไหร่คะ
โดมของเราเนี่ยถ้าเป็นวันจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยราคาอยู่ที่ 1,600 บาทต่อ2ท่านส่วนถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็นักขัตฤกษ์หรือ long weekend เนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,800 บาท
ค่ะ
ครับประมาณนี้ครับ
จริงๆก็ราคาแบบน่ารัก 1,800 1,600 คุณผู้ชมและที่สำคัญอาหารเช้าที่นี่อร่อยมากนะคะเราจะได้กินข้าวต้มเห็ดโคน
ใช่
<laughs> นี่น่ารักมาก
เป็นเห็ดที่หาได้จากหลังรีสอร์ทเรานี่เอง
นี่หลังรีสอร์ทคือคุณแม่เดินไปเก็บมาเองเลยนะคะเราก็อยากให้คุณผู้ชมได้มาพักกันสำหรับตัวโดมเนาะนะคะ
ใช่ ครับ ครับหลายคนก็เป็นกังวลเนาะว่ามานอนเต็นท์เนี่ยมีห้องน้ำไหมเป็นห้องน้ำรวมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่เราเป็นห้องน้ำส่วนตัวของเราเลย
ค่ะ ก็มีให้เลือกหลายแบบนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันต่ออีกสักหน่อยดีกว่ากับพี่โต้งนะคะว่าความพิเศษของอิงภูเมาท์เทนวิวแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อไป
นะครับ ใช่ ครับ
ลุยเลยค่ะ
ไปครับ
นี่ เราจะไปไหนกันต่อคะเนี่ย
ก็เดี๋ยวจะพาไปที่จุดชมวิวข้างบนเนี่ยครับถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่แห่งหนึ่งเลยนะ
ค่ะ
ขึ้นไปข้างบนก็จะเห็นวิวภูเขาพาโนรามาเลยครับเอาอย่างนี้เดี๋ยวน้องปิงปองขึ้นไปรอข้างบนเลยเดี๋ยวผมเสิร์ฟน้ำให้
อ่ะ เสิร์ฟเดินถือขึ้นไปให้เหรอคะ
ไม่ฮะนี่ครับ
อ๋ออันนี้
อันนี้คือไฮไลท์ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเชือกวิเศษ
คือยังไงอะคะ คือ
นะแต่ไม่ใช่เป็น
สามารถ
MV นะ <laughs> เชือกวิเศษ
นั่นแหละมาเป็นเพลงแล้ว
<laughs> ไม่เรามีไว้สำหรับว่าเวลาแขกเนาะอยากจะทานน้ำข้างบนหรืออาหารก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะขี้เกียจเดินก็อ่ะขึ้นไปก่อนแล้วไงแล้วเดี๋ยวก็เราเสิร์ฟให้
ค่ะ ขี้เกียจเดิน โอเคงั้นเดี๋ยวปองขึ้นไปรอข้างบนเลยโอเคได้ค่ะ
อ่ะขึ้นไปรอได้เลยเดี๋ยวผมเสิร์ฟให้เชิญครับ โอเคพร้อมไหมครับ
ค่ะ
โอเคไปแล้วนะ
โอ้ Amazing มากนวัตกรรมใหม่
ครับสมัยเด็กๆนะครับเคยชักธงชาติตอนเช้าอารมณ์เดียวกันเลยฮะ
<laughs> โอ้ยโอเคพอแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
รับได้เลยครับ
วางก่อนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อสักเล็กน้อยละกันถึงอิงภูเมาท์เทนวิว
ครับ
จริงๆเป็นอีกหนึ่งรีสอร์ทที่แบบ private มากๆเลยนะหลังจากที่เดินเยี่ยมชมมาแล้วคือให้ความรู้สึกแบบเป็นส่วนตัวมากๆอยากจะให้พี่โต้งเชิญชวนหน่อยละกันค่ะ
ครับ อยากเชิญชวนนะครับยังไงก็สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นเนาะต้องมาสัมผัสจริงๆนะครับตามสโลแกนของรีสอร์ทชีวิตติดธรรมชาตินะหลังรีสอร์ทเราก็มีลำธารเป็นต้นน้ำใสที่เราสามารถที่จะมาเล่นน้ำได้เลย
อันนี้ก็คือลำธารเนี่ยสามารถไปเล่นน้ำได้
ใสมากครับสระมรกต
วันนี้ขอบคุณพี่โต้งมากๆเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมนะใครที่สนใจพี่โต้งขาเราสามารถแบบคลิกเข้าไปในเพจอะไรได้ไหมไปดู
ครับ ก็เราเข้าไปที่เพจของรีสอร์ทได้เลยนะครับอิงภูเมาท์เทนวิวเขาใหญ่นะครับสามารถจะ search จาก Google ได้นะครับรวมทั้งช่องทางในการติดต่อก็ที่เบอร์โทรศัพท์ผมก็ได้นะครับ 0816179652 นะฮะติดต่อได้ตลอดเวลาเลย
ได้เลยเนาะ ค่ะ ได้เลยค่ะ โอเคเป็นอีกหนึ่งรีสอร์ทที่แบบเหมือนมาเที่ยวที่บ้านอบอุ่นแล้วก็น่ารักมากๆจริงๆค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรากลับมาสนุกกับเที่ยวกันป่ะกันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าหลังจากที่ปิงปองนะคะได้เดินเยี่ยมชมอิงภูเมาท์เทนวิวกับพี่โต้งแล้วนะคะต้องยกให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งรีสอร์ทในดวงใจจริงๆค่ะเพราะว่าชอบในเรื่องของความเงียบ private แล้วก็อิงทั้งภูเขาอิงทั้งลำธารที่สำคัญแบบพฤกษาธรรมชาติเยอะมากและมีห้องให้เลือกถึง5ห้อง3 room type ด้วยกันนะคะใครมาแล้วชอบแบบไหนเนี่ยเลือกได้ตามสบายเลย add on อีกนิดนึงที่นี่เนี่ยอาหารเช้าอร่อยมากฝีมือคุณแม่ของพี่โต้งเองค่ะต้องลองมาทานให้ได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ปิงปองเลือกไว้1ห้องในใจแล้วเรียบร้อยจะเป็นห้องไหนบ้างเดี๋ยวตามปิงปองไปดูกันเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือห้องนอนของเราเองนะคะดูแบบเป็นคนรวยไหมคะเพราะว่าดิฉันจองทั้งบ้านเลยค่ะจริงๆห้องนี้นี่คือบ้านนอร์ดิกนะแล้วก็สามารถนอนได้ 4-6 คนเลยจริงๆก็คือมี2เตียงมีชั้นบนด้วยนะคะมีเตียงนี้แล้วก็มีชั้นบนนอนได้4คนคือถ้าใครมาเป็นครอบครัวใหญ่นะ add on นอนได้เพิ่มถึง6คนนะคะแต่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมไม่ได้มีดีแค่นี้เขายังสามารถเป็น connecting room ได้ที่แบบจะ connect ไปหาน้องๆทีมงานเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่าอันนี้คือเป็นห้องที่แบบปิงปองแบบก็รวยนิดนึงนะคะก็เลย จองไปหมดเลยจริงๆจะซื้อแต่ว่าเขาไม่ขายคุณผู้ชมคะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็น connecting room แล้วด้วยความที่ดิฉันก็รวยนิดหนึ่งนะคะเราก็จองมันไปเลยทั้งหลังนะคะก็คือสามารถแบบเปิดไปห้องน้องทีมงานได้เลยเนาะนะคะก็จะสามารถเปิดมาหาห้องนอนอีกห้องนึงได้แบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยจ้ะเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะคะคุณผู้ชมคือมันเป็นแบบ Family เหมาะมากๆสำหรับครอบครัวนะคะใครที่สนใจก็ลองมาพักกันดูแต่ว่าอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ค่ะไม่ได้มีดีแค่ห้องพักสวยๆนะเขายังมีจุดชมวิวที่เป็นแบบจุดชมวิวบนต้นไม้อันนี้พี่โต้งแบบ present มากเลยเดี๋ยวปิงปองจะพาคุณผู้ชมไปรีวิวแบบละเอียดตามกันมาเลยค่ะเราจะต้องไปปีนต้นไม้กันอีกแล้วเหรอเนี่ย ไป คุณผู้ชมคะและนี่ก็คืออีกหนึ่ง signature ที่พี่โต้งแบบแนะนำและ recommend มากว่าต้องมาให้ได้นั่นก็คือนี่ค่ะเขาเป็นแบบว่าจุดชมวิวบนต้นไม้สูงมากๆอีกหนึ่ง signature คือเขาแบบสามารถแบบส่งน้ำแบบใช้รอกอะขึ้นไปข้างบนได้เลยเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูมาเลยจ้า น้องฝนจ้าวางเลยเอาจุดที่ฝนคิดว่าไม่หกอะ ไม่หกเนาะโอ้ยใช้แรงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ฟิล์มรับด้วยนะ หกก็หกใส่หัวตากล้องพี่นี่แหละ บ้านใครรับแรงงานเพิ่มไหมคะ ปิงปองแบบสมัครได้นะฟิล์มได้ยัง ยังไม่ถึงอีกเหรอ โอเคแล้วเราก็จะปล่อยลงมาใส่หัวตากล้องเรา ชื่นใจอันนี้คือน้ำที่ให้น้องทีมงานชักลอกขึ้นมาเมื่อกี้ไม่ใช่เราเป็นคนชักสิน้องรับโอเคนั่นแหละถูกแล้วคุณผู้ชมค่ะคือจะบอกว่าที่เนี่ยนะเป็นอีกหนึ่ง signature ที่แบบถ้ามาพักที่นี่อยากให้ขึ้นมาเพราะว่าเขาตั้งใจทำให้เราขึ้นมาแบบนั่งรับลมชมวิวแล้วถ่ายรูปสวยมากเพราะเขายังมีดีในเรื่องของลำธารที่เป็นแบบบ่อจากต้นน้ำแล้วพี่โต้งบอกว่าน้ำคือสะอาดมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าลำธารจะใสจะสวยขนาดไหนถ้าถูกใจดิฉันเนี่ยจะพร้อมเปลี่ยนชุดลงเล่นทันทีนะคะไปค่ะทุกคนพร้อมแล้วลุย แล้วเราก็ถือน้ำลงไปอย่างเงี้ยเหรอเอาไป เห็ดอันนี้เหมือนต้นมะยมเลย กำลังสงสัยกับต้นไม้อยู่คุณผู้ชมน้ำใสมากคือมันใสแบบใสจริงๆเหมือนสระมรกตเลยค่ะเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งแช่เท้ากันดีกว่าตรงนี้เลย ไปค่ะ <laughs> มีความสุขอ่ะ เราจะลงมาแบบสวยๆ คุณผู้ชมคือน้ำเย็นมากนะคะ แล้วก็จะบอกว่าประทับใจที่นี่มากเลยนะ เพราะว่านอกจากรีสอร์ทเนี่ยจะค่อนข้าง p r i v a t แล้ว คุณผู้ชมคิดดูว่าหลังรีสอร์ทมีลำธารส่วนตัวที่ไม่มีใครมาเล่นมาแย่งแน่นอนคือ feel ดีสบาย แนะนำให้มายังไงก็ต้องมาสักครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนยิ่งหน้าหนาวแบบนี้นะรับประกันฟินแน่นอนมาเถอะค่ะ เล่นน้ำกัน คุณผู้ชมคะไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ ต้านทานความเย็นของกระแสน้ำไม่ไหวเดี๋ยวเราจะต้องไปเปลี่ยนชุดมาเล่นน้ำกันแล้วค่ะ น่าจะแบบเย็นสดชื่นชื่นใจไปเลยนะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ปิงปองชื่นใจมากๆค่ะ นั่นก็คือนี่เลย ยาสีฟันสมุนไพรเฟรชมินยาสีฟันสมุนไพรจากธรรมชาติค่ะ ที่เขามีส่วนผสมของฟลูออไรด์ที่มีมาตรฐานจากประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนะ ใครมีปัญหาเสียวฟัน มีคราบพลัคในช่องปากนะคะเขาช่วยได้หมดเลย แล้วก็นอกจากนี้อันนี้เนี่ยรู้หรือยังว่าสามารถแปรงแห้งได้ก็คือไม่ต้องใช้น้ำก็แปรงได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาลองแปรงให้ดูกันนี่หลอดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ1หลอด วิธีการใช้ของเขาค่ะ ง่ายๆ เราบีบแค่1เท่ากับแบบ1เมล็ดถั่วเขียวเท่านั้น นี่ บีบแค่นี้เท่านั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองแปรงให้ทุกคนดู คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าสดชื่นสมกับธรรมชาติที่เรานั่งอยู่จริงๆ สดชื่นเหมือนยาสีฟันสมุนไพรเฟรชมินยาสีฟันสมุนไพรจากธรรมชาติจริงๆค่ะ อย่าลืมนะ ใครที่อยากดูแลสุขภาพช่องปากและฟันเนี่ยปิงปองแนะนำตัวนี้ใช้ดีจริง ๆ ค่ะ คุณผู้ชมคะแล้วก็แน่นอนว่าวันนี้รายการของเราพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันแบบจุกๆนะคะ ใครที่แบบอยากจะมานะ อิงภูเมาท์เทนวิวน่าจะเป็นอีกหนึ่งคำตอบในช่วงฤดูหนาวแบบนี้ ให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถมาเที่ยวกันได้นะคะ รับประกันว่าฟินสุดๆ private สุดๆ ที่สำคัญเจ้าของดูแลดีมาก น่ารักสุดๆค่ะต้องมากันให้ได้นะ แต่วันนี้เวลาของรายการเที่ยวกันป่ะหมดแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวปิงปองเนี่ยต้องขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเล่นน้ำกันก่อนนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ทริปหน้าทริปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังกันได้ทาง YouTube พิมพ์ชื่อรายการเที่ยวกันปะแล้วก็อย่าลืมไปกด subscribe กันนะคะ หรือจะเข้ามาติดตามความเคลื่อนไหว พูดคุยกันได้ผ่านทาง Facebook Fanpage เที่ยวกันปะและอย่าลืมเข้าไปกดสั่งซื้อสินค้าโดยสแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยนะคะ วันนี้ปิงปองต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาเที่ยวกันใหม่ในครั้งหน้า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ